ฮะ รู้ป่ะ ฮะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างเหรอ ฮะ เห็นไหม
ของของ
ฮะ
ของกันกับ ของมันนั่นน่ะ
ของกูเลย
มันมาใส่ละ
อันเนี้ย เอาก็ซื้อมาจากกรุงเทพเนี่ยนี่ มันมันเป่าคือยังเข็นป่ะ เป่ากันป่ะ
เออ
เป็นป่ะ ฮะเป็นป่ะพ่อใหญ่ มันเป่าคือยังเข็นป่ะ
โอ้ยเออ
เอ้าเขาหายใจเข้ามันก็มันก็มีเสียงจ้ะ
อืม
หายใจออกมันก็มีเสียง เอ๊ะคือยังเสียงรถเหรอ เอ้าเขาหายใจเข้ามันก็มีเสียงกันเนาะ เออ เป่าเป่าก็มีเสียงกันเนาะฮะปูเรียน เอ้าเขาดูดเขาดูดเขาดูดเขานี่มันก็มีเสียงกันเนาะ มันคือจังแขนบ่ฮะปูเรียน นี่ เป่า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 มันก็มีเสียงดูดมันก็มีเสียง เราจังแขนเขาดิฮะ
แค่นี้นะ
อ่าฮะปูเรียนคือจังแขนเขานี่บ่
อืม
นั่นเหรอ
จำกันเหมือน
ฮะ อ่ะที่ยึดแขนเขาหน่อยนะ
อืม มือวัน เอาตูไปดูด้วย
เอาเขาเอาอันแขนเขานี่เขาเอาเขาเอาอย่างไรฮะปูเรียน ชี้สุดอ่ะ
เอา